มาแล้วจ้าทุกคน วันนี้มิ้มมาเก็บผักหน้าบ้านไปทำอาหารกันนะคะ ติดตามดูนะว่ามิ้มจะทำเมนูอะไร อันนี้ก็เด็ดแต๊เด็ดว่าเนาะ เด็ดเปิ้นกู้ยอด เอากำแล้ว เด็ดเปิ้นจ๋นปอหมดต้นละอี้แน่ ป้าเจ้าปี้ๆ ได้ผักแล้ว เฮาก็ไปเยียะกำกิ๋นกั๋นเลยนะเจ้า วันนี้มิ้มจะทำแกงอ่อมนะคะ เป็นอ่อมหมูค่ะ อันนี้ก็จะเอามาปรุงเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเตาแก๊สนะ เราก็ใส่ผงชูรส รสดี น้ำปลา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดเตาแก๊สเนาะ แล้วให้มันร้อนนะคะ พอร้อนแล้วก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ ถ้าใส่มะเขือตอนที่มันไม่ร้อนอะ มะเขือมันจะดำ ถ้ามะเขือมันดำอะ มันก็จะไม่น่ากินอะเนาะ อันนี้มิ้มก็จะปิดฝาไว้เลยนะคะ แล้วรอให้มันเดือด รอให้มะเขือสุกอะเนาะ แล้วก็ชิมนะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็ใส่ผักชีลาว แล้วก็ใส่ผักอีตู่ของเรานะคะ ที่เราปลูกเอง แล้วก็ใส่ต้นหอม คนๆ นิดหน่อยนะคะ พอให้ผักมันแบบว่ายุบลงอะค่ะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลย อันนี้มิ้มจะทำเป็นแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ เพราะว่าเป็นแกงอ่อมเนาะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน ทำแกงอ่อมนะคะ กินกับข้าวเหนียววันนี้ อยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรเนาะ วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย วันหยุดไม่รู้จะทำอะไรก็ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็มาชิม อุ๊ย ก็อร่อยดีนะ มิ้มอะไปดูคลิปจากของคนอื่นมานะคะ แล้วก็เห็นเขาทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันน่ากิน บวกกับชอบกินอาหารอีสานอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาทำกิน ฝากติดตามด้วยนะคะ